อะไรอ่ะ
ห่อข้าว นี่
ได้อะไรนะ
ตำไทยผมจะเปิดให้ทุกคนดู
<laughs> ตำไทย โอ้ย แม่ก็ตื่นแต่เช้าทำเอ้ขูดมะละกอเออลืมลืมแครอท
ไม่ไม่เป็นไรเอา
เออ
แล้วก็มี
แล้วก็ น้ำตำไทยจ้ะ
ครับเพราะว่าจะทำอย่างนี้ก่อนจะ
ไม่อันนี้ก็ได้
อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้แล้วก็ทำอย่างนี้
ไม่เป็นไร เทแล้วก็ช้อนคนก็ได้
ครับ
เออ
มีข้าวด้วย
มีข้าว
แล้วก็มีเครื่องดื่มแล้วก็มีช้อนกับส้ม เอ้ย
ไปลง มหาวิทยาลัยก็อเล็กเขาเอ๋ไม่ค่อยกินแบบแซนด์วิชของฝรั่งเท่าไหร่ไงทุกคนเขาไม่ชอบชีสไม่ชอบเนยเท่าไหร่ ก็ต้องห่อข้าวไปกินเอง มันก็ประหยัดมันก็ถูก ถ้าไปซื้อที่นู่นมันก็ แซนด์วิชหนึ่งชิ้นก็ประมาณเจ็ดสิบห้าแปดสิบ นั่นแหละ ไป
ครับ ทุกคน อาทิตย์นี้เริ่ม สิบโมงสิบห้า วันนี้วันศุกร์ เริ่ม เก้าโมงสิบห้า ไม่ดี
Gick bra, men hon eh, gjorde hål på mitt tandkött.
Ja. Men hur länge var ni där då?
Ja.
Slut?
Jag blöder.
Hur länge var ni där?
Oh, um, I don't remember.
Så, och sen
Vad är det för någonting?
Uh,
Nej, jag tror jag, tror jag var där till typ tio kanske.
Det är papaya.
Mm.
Och sen är det
Something like that.
vi, jag åkte hem typ nio, halv nio.
i den där såsen så är det lime.
Så det var inte så långt emellan.
Det är någon krydda, jag vet inte vad det är. Um, tomater och det är chili. Jag försöker käka det.
Men är det så här rester från igår eller gör hon det till dig?
Nej, nej, alltså det här är en liksom.
Men
Mm. Vad sa du? Är det?
det är hon som gör den.
Va?
Gör hon? Det är hon som gör den.
Ja, hon gjorde den. Ja, ja, ja.
Igår typ.
Nej, hon gjorde den idag morse.
Va?
Ja.
อุ้ย
Eller kaos med mamma.
Varför går du? För länge sedan var det.
För jag får inte plats med båda.
Ja, men det här var problemet med mina gråa också.
ทักทายกันทุกคนยาม
ทักทายทุกคนเอ่อ
ยามเย็นวันศุกร์ยามค่ำมาแหละ <laughs> มันศุกร์
ครับวันศุกร์วันศุกร์คือ บุฟเฟ่พิซซ่า
บุฟเฟ่พิซซ่า
ครับก็จะกิน บุฟเฟ่พิซซ่า
เออไป
ครับ
พิซซ่าฮัททุกคนมีบุฟเฟ่เนาะที่เห็นเรากินอยู่
อ๋อ är det
เมื่อ เมื่อไม่นานนี้เอง แต่วันนี้อเล็กมาด้วย
ครับ
เอองวดที่แล้วอเล็กไม่ได้กินอ่ะ
ดีใจ ใช่ แต่ว่าวันนี้ผมได้กิน
อืม อืม
ก็ดีมาก
มันเปิดยังมันเปิดห้าโมงไอ้บุฟเฟ่อะ
ครับพี่รถ เปิดแล้ว เหลืออีกหนึ่งนาทีผม
ไป
ครับ Alltså rydde och så vi till tolv och så tolv till klockan sex vi har fri och så vi har sex vi har lite fest
อืม
ก็ทุกคนพรุ่งนี้ไม่อยู่บ้าน เพราะว่าต้องทำความความสะอาดในวิทยาลัย จากเก้าโมงเช้าถึงเอ่อสิบสองตอน
อืม
เที่ยง แล้วก็ถ้าเอ่อทำความสะอาดก็จะมีปาร์ตี้
มีปาร์ตี้
ไม่เป็นปาร์ตี้เอาสุดๆนั่น
ไม่ใช่ปาร์ตี้หรอกมีกันไอ้นี่กินข้าวกัน
ในมัน ครับ
อืม
แล้วก็ได้ฟรี เพราะว่าทำความสะอาด
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทีมทุกคนต้องเคลียร์ใจไม่เออ้
ทีมอะไร โอ ย
ทาย
ทีม
ทายว่าธีมเป็นอะไร
คริสต์มาส
ซุป
ฮะ
ซุป ซุป
ซุปปะทีมซุปปะมันจะไปหาที่ไหนทีมซุปปะ
แปลกมาก Nej, men jag tänker bara, åh,
เดี๋ยวไปเอาเลยบอก
nej, Matti.
Ja, jag kunde inte vänta.
เฮ้ยคักนี่เข้ามาในร้านพิซซ่าแล้วทุกคนหลายๆคนก็เห็นแล้วเนาะว่าพิซซ่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็นพิซซ่าเอ่อพิซซ่าฮัทนะทุกคนแผ่นแบบแผ่นหนาเอ่อแผ่นหนานุ่มอ่ะเออทุกคนก็อร่อยดีก็ทำแผ่นพิซซ่าอร่อยดีทุกคนก็ <laughs> จังหวะ <laughs> จังหวะมีเสียงเพลงมั่งไม่มีเสียงเพลงมั่งเนาะก็เลยต้องพากย์เสียงเอาตรงนี้เพราะว่ามีเสียงเพลงนิดหนึ่งอ่ะทุกคนหากินวนๆเวียนๆอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละทุกคนออกข้างนอกจะมีอะไรเนาะก็มีร้านพิซซ่าเอ่อมีร้านแฮมเบอร์เกอร์เอ่อมีร้านซูชิก็มีร้านร้าน food เอ่อ food court ก็แค่นี้ทุกคนก็อาหารฝรั่งเขาก็ประมาณเนี้ยทุกคนเราก็เลยเออ <laughs> ไปใกล้ไปไกลก็มีอาหารประมาณนี้ก็เลยเออกินประมาณนี้นั่นแหละก็ได้เหมือนเดิมพิซซ่าก็อร่อยดีจ้ะจริงๆอ่ะแมทธิวอ่ะชวนไปกินที่ร้านอีกร้านหนึ่งที่กินพิซซ่าแผ่นบางอ่ะทุกคนแต่ว่าแม่บอกแม่ไม่อยากกินเถียงกันกับแมทธิวจนเด้พี่น้องเอ้ยข่อยเถียงกันกับลูก
ของแม่กินได้แค่ชีสอย่างเดียว
ว่าข่อยบ่อยากกิน เออถ้าอยากกินก็ไปกินเองดอกเดี๋ยวแม่สิหาหยังกินไกลอันอยู่ในบ้านนี่แหละอะไรอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็แมทธิวก็เลยบอกว่าไปก็ไปไปกินพิซซ่าเออพิซซ่าฮัทนี่บุฟเฟ่นี่ก็ได้แม่ว่างั้นเออก็เลยได้กินวันนี้เนาะทุกคนนั่นแหละมันขี้คร้านพี่น้องจ๋าเอาเอาตรงๆว่าขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวมื้อเนี้ยบางเทื่อเฮ็ดหยังไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเอาขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้องเมื่อยเด้เออเฮาก็มีมื้อเมื่อยเฮาก็มีมื้อเบื่อเฮาก็มีมื้อจ่มเฮาก็มีมื้อเอ่อปกปกติของมนุษย์ล่ะ
ชีสก็อร่อย
<laughs> ปกติของมนุษย์แม่นั่นล่ะทุกคนจ๋าเดือนพฤศจิกายนแล้วยังไม่เห็นไอ้ความหนาวเท่าไหร่เลยทุกคนปีนี้คือสวีเดนยังไม่มีหิมะเลยอะ คือไม่ต้องพูดถึงเรื่องหิมะนะ คือพูดถึงเรื่องความหนาวก่อน ก็คือยังไม่หนาวเลยอะ เออ ทุกคนก็คือยังไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแบบจริง ๆ จังๆเลยอะ เออ ออกข้างนอกตอนเช้าน่ะหนาวหน่อย เออ ตอนเช้าน่ะมันหนาวหน่อย แต่ตอนกลางวันนี่อุณหภูมิแบบสบายมากเลยทุกคน แล้วก็ตกค่ำมานี่ก็มันก็จะเหมือนตอนเช้าอะ เออ มันก็จะเย็นหน่อยแค่นั้น คือยังอากาศยังแบบว่าอุ่นๆอยู่เลยอะ จริงๆพฤศจิกาแล้วนะ ถ้าถ้าพฤศจิกาแล้วนี่น่าจะมีหิมะตกมาแล้วนะ ตั้งแต่เดือนตุลาอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่แบบเงียบมากเลยอะทุกคน เออ ก็กินไปจ้าทุกคน กินมากกินน้อยตามสะดวกเลยเนาะพิซซ่า เพราะว่า คนหนึ่งก็หัวละประมาณร้อยเก้าสิบเก้าโครนอะทุกคน กินไป
อือฮึ
คนเริ่มมา
ครับ แสงสวยมาก
หน้าชีสนี่อร่อยเนาะ โอเคไก่ <laughs> ไก่ไม่มี
อืมสงสาร
กินหน้าชีสก็อร่อยดี
อือฮึ ครับ
อืม ได้สองชิ้นทุกคน ชีส ร้อนๆนะ
ครับ
<laughs>
มันอร่อยดีใช่ไหมแม่
แม่ชอบตรงนี้นะ
อืม Ja, det er det som er godt med meg.
อืม ร้อนๆ
อืมอืม Nej, nu kan vi eller?
Lars,
อ้าวนึกว่าจะเอาอันนี้ มันวิ่งเนาะ
ยอ เอาสองชิ้น
อืม ยองมาเอานี่ดิ น่ากินไหม แม่นึกว่าอยากจะจับถาดกุ้งร้อนน่าดู
Ja. Vad ska jag ta till dig också, eller?
วินเกน มาดะ
Nej, jag tar för dem.
ค่ะ รุนโนรุน
Imma. ครับ
โอ้ ชิดชิด
Mhm. Somma.
ไป
Tack Nimma.
Tror att den är helt jävla. Ja. Alltså jag hade aldrig kommit på den.
ผมชอบขนมปัง
แป้งพิซซ่าอร่อย
อือฮึ
I helvete.
Jag tror det finns mycket olja där.
หืม
Olja.
อืม ตัวชิ้นนี้ของแม่เด็ก ชิ้นเบลอ
Jag begynner nå. Jeg spiser.
ไม่อร่อยหรอก
Så god.
ไม่ไม่ไม่ ดูหน้าก็รู้
Mm. Jeg liker de กรอบๆเนาะ
ทำไมกินไม่ได้ มันเข็ดแขว มันเสียวฟัน
อืม
อืม ตบท้ายด้วยไอติม
Så lukten.
Ja,
Og så luft.
det är bilen som åker.
Ja.
ไป อิ่ม
Hör du inte?
Ja, den ska jag ta.
Jag
ไปเดิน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 
Åh.
อิ่มแล้วทุกคน
ครับอิ่มเลย Bror, man lugn.
เอ๊เดี๋ยวมันจะโดนยา อ่ะ เงกจิลงหัวเด้อ
Tror att jag har muskler.
ป้าป้าทุกคนกลับบ้าน อิ่มแล้วกลับบ้านจ้ะ
Nej, jag har inte det, vad du tror.
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมู เด้ง
Bror, vi sjunger om dig. Mamma, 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 หมูเด้งหมูเด้ง
มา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 หมูแดงหมูแดง
หมูเด้ง
<laughs> ใครเป็นหมูเด้ง
ไอ้อ้วน
ฮิปโป
ไอ้อ้วน
หมูเด้งดังไกลทั่วโลกนะหมูเด้งเมืองไทยอ่ะดังไกล
Jag är söt.
แม่น้
นกกันดารินนะ
มันหนาวำหนาวอีหลี
หมูเด้งหมูเด้ง
มันบ่หนาวดอก
มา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 